สวัสดีครับ ผมศิระครับ และในวิดีโอนี้ก็จะพูดถึงการทำความสะอาด variable ND นะครับ ตัว variable ND เนี่ยประกอบด้วยฟิลเตอร์ 2 ชิ้นประกบกันเนาะ เพราะงั้นมันก็ จะมีช่องว่างระหว่างฟิลเตอร์ 2 ชิ้นเนี่ยที่ เช็ดทำความสะอาดแบบปกติไม่ได้ เพราะเราก็จะเช็ดได้แค่ด้านหน้ากับด้านหลัง ซึ่งก็คือด้านหน้าของฟิลเตอร์ชิ้นหน้า แล้วก็ด้านหลังของฟิลเตอร์ชิ้นหลังนะครับ ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้ที่ มันจะมีความชื้นเข้าไป หรืออาจจะมีฝุ่นเล็กๆ แทรกเข้าไปได้นะครับทำให้กลายเป็นคราบหรือมีฝุ่นอยู่ระหว่างฟิลเตอร์ 2 ชิ้น ก็ถ้าจะทำความสะอาดก็ต้องแกะเลนส์แกะฟิลเตอร์ออกมานะครับ ที่ตัวฟิลเตอร์เนี่ยก็จะมีร่องบากให้เราไขได้นะครับ ขันออกมาเพื่อที่จะทำให้ฟิลเตอร์เนี่ย หลุดออกมา แล้วก็แนะนำให้ใช้เป็นประแจนะครับ ประแจสำหรับการ ถอดเลนส์ถอดฟิลเตอร์โดยเฉพาะนะครับ ถ้าจะไปใช้ไขควงอะไรเนี่ยมันก็จริงๆมันก็ใช้ได้แต่ว่ามันจะมีความเสี่ยงที่ตัวไขควงเนี่ยมันจะ ไปขูดกับฟิลเตอร์ได้ มากกว่าการใช้อุปกรณ์แบบนี้ครับ เพราะว่านี่มันก็จะล็อกระยะห่างไว้ค่อนข้างมั่นคงกว่านะครับ เราก็เริ่มที่ปรับประแจให้มันพอดีกับ ร่องของฟิลเตอร์ของเรา พอปรับพอดีแล้วก็หมุนนะครับ หมุนทวนเข็ม เพื่อเป็นการคลาย ตอนนี้ผมใช้วิธี เอาเรียกว่าอะไรตัวประแจนิ่งนะครับ แล้วก็หมุนฟิลเตอร์แทนนะครับ ตอนเริ่มแรกอาจจะแน่นหน่อยนะครับ ตอนที่ ขันออกมาจากล็อกเดิมของมัน แต่พอหลุดล็อกแล้วก็จะลื่นๆนะครับ โอเค พอหมุนออกมาได้มันก็จะ หลุดออกมาเป็นชิ้น อย่างนี้ยังไม่หลุดใกล้ละ ก็จะเป็น แหวนล็อกฟิลเตอร์อย่างนี้นะครับ ก็จะมีเป็น ตัวแหวนล็อกฟิลเตอร์ก็จะหลุดออกมานะครับ โอเค ทีนี้ตัวฟิลเตอร์ก็จะเป็นอิสระละ ทีนี้ ผมก็จะใช้ที่ดูดกระจกนะครับ อันนี้ไปเอามาจาก ม่านกันแดดนะครับ จริงๆมันจะมีที่ดูดชิ้นเลนส์โดยเฉพาะขายเหมือนกัน แต่ว่า ผมไม่มีนะครับ ผมก็ใช้อันนี้ก็ให้มั่นใจว่ามันสะอาดแล้วกัน ทีนี้ตัว ND เนี่ย variable ND เนี่ย ตอนเราถอดออกมาเนี่ย ตอนแล้วเราจะประกอบกลับเข้าไปเนี่ย มันต้องประกอบกลับเข้าไปให้มันเป็นด้านเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าเราสลับด้านเนี่ย มันก็จะทำให้เอฟเฟกต์มันเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น variable ND ที่เป็น hard stop เนี่ย ก็คือหมุนไปวนรอบไม่ได้ ก็ต้องจำไว้ด้วยว่าตำแหน่งของตัวฟิลเตอร์เนี่ย มันอยู่ตรงไหน เพราะว่ามันจะมีผลกับ ค่า hard stop ของเรานะครับ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่า เบาสุด อ่อนสุดเนี่ยอาจจะกลายเป็นเข้ม แล้วก็หมุนไปแล้วกลายเป็นมี cross effect อะไรเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะงั้นตอนก่อนจะเอาตัวชิ้นฟิลเตอร์ออกมาก็ ให้ mark ไว้ก่อนนะครับ อย่างกรณีนี้ผม คร่าวๆด้วยการให้ตัวดูดกระจกเนี่ย มันตรงกับตัวก้านนะครับ เราก็ดูดแล้วก็ ยกขึ้นมา ก็ ฟิลเตอร์ก็แยกชิ้นกันออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะทำความสะอาดอะไรก็ได้เลยนะครับ ส่วนมากที่เจอเนี่ยมันจะเป็นตรงขอบๆเนี่ยนะครับ ที่มักจะมีคราบหรือว่ามี ฝุ่นอะไรติดอยู่นะครับ ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ตอนประกอบกลับก็ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิม ทีนี้ถ้าสมมุติว่าพลาดไปละมัน จำไม่ได้ไม่ได้ mark ไว้ทำยังไงดีเรามาลองดูกันนะครับ ผมก็ปรับไปที่เบาสุดก่อน อ่อนสุดนะครับ โอเค อ่อนสุดนี่ออกจะได้เห็นชัดๆนี้เราก็เอาฟิลเตอร์เราทาบลงไป สมมุติว่าเราลืมหรือเราไม่ได้ mark ไว้ว่าเป็นยังไงเราลองหมุนดู เห็นว่าเนี่ยพอหมุนแล้วมันก็จะเข้มขึ้น แล้วก็จะกลับมาใหม่เป็นอ่อนใหม่นะครับ ประมาณนี้เห็นไหม เราก็ กะได้ตรงนี้นะครับ มันอาจจะไม่ได้เที่ยงตรงเท่ากับตอนที่เขาวัดค่ามาจากโรงงาน แต่ก็ พอใช้ได้แหละครับ ลองดู ถ้ามัน ทำไปแล้วไปลองใช้ดูแล้วมันยังไม่โอเคก็มาปรับใหม่นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ mark ไว้ดีที่สุดครับ จะได้ใส่กลับคืนได้ ตรงที่เดิมเนาะ นี่สมมติเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็ใส่กลับเข้าไป ให้ตรง ก็เสร็จแล้วครับ ขั้นตอนการประกอบกลับก็จะย้อนกับตอนที่เราแกะนะครับ ก็คือใส่ฟิลเตอร์เข้าไปใส่แหวนแล้วก็หมุนล็อกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็เท่านี้เองครับ เสร็จแล้วครับ ข้อควรระวังก็มีแค่ตอนที่ไขฟิลเตอร์ที่แรกเนี่ยมันอาจจะแน่น แล้วก็อาจจะทำให้ตัว ประแจเนี่ยที่มันจะเป็นปลายแหลมเนี่ยไปกระแทกกับตัวฟิลเตอร์ได้ก็ ให้ระมัดระวังตรงนั้นด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้แนะนำว่า ตัว ประแจไขเนี่ย ส่วนตัวที่ผมเคยเจอมาก็คือ มันจะมีคล้ายๆกันแต่ว่าจะเป็นก้านเดียว ตัวก้านเดียวเนี่ยมันจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะครับที่ผมเคยใช้มาก็เลยแนะนำว่าถ้าซื้อก็ซื้อเป็นแบบ2ก้าน2ก้านหมายถึงอันนี้นะ2ก้านตรงนี้เพราะอันนี้ก็คือต้องมี2อันอยู่แล้วซ้ายขวา ไม่งั้นก็จะเหมือนไขควงทั่วไปเนาะเนี่ยสมมติว่าถ้ามันเป็น ก้านเดียวนะครับ เวลามันล็อกเนี่ย มันชอบมีความแบบ งอกแงกงอกแงกตรงเนี้ย มันก็ไม่ค่อยแน่น นะครับ ก็ แนะนำเป็น2ก้านก็จะ มั่นคงกว่านะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของวิดีโอในวันนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ